Happy birthday to you. Happy birthday to ออกมามิ นี่ ออกมา Day to you. เปล่า20
ขอให้มีความสุขนะคะในวันครบรอบวันเกิด
ขอบคุณมากมากเลยอุตส่าห์บอกว่าอย่าซื้อมา
พัฒนาการจากลูกน้องนะคะนกซี่เมย์แล้วก็
แอบอีกแล้วแอบอีกแล้ว
Okay.
มี่
เฮ้ยนี่อยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
แอบซุ่มกัน
เดี๋ยว
เหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ
มาแล้ว
มาอวยพรกับทีมงาน
น้องๆที่มาอวยพรวันเกิดนะดีใจมากอายุ24นะทุกคน
ตรงนั้น
ดีใจมากนะคะพรุ่งนี้พี่แพ้ไม่มาแล้วนะคะเป็นวันทำงานสุดท้ายของพี่
ตลก
เขาปิดกรุงเทพ
โควิด
โควิด
หัวขิดหัวขิด
พูดแบบนี้แอบแฝงอะไรข้างในไหนหรือเปล่า
ยังอยู่กับน้องๆอยู่
ต้องไปแกะตัวอักษรต่อตัวอักษร
นะ โอเคเดี๋ยวเรามากินเค้กกันเลยพี่ป๊อปปี้มา
รีพรี
Birthday thank you so much my friend โอเค let's go Surprise happy birthday ขอบคุณค่ะ
มันเป็นเค้ก white choc หัวหน้า
ขอบคุณมากๆเลย รู้สึก so happiness มากเลยเพราะว่าเด็กๆพวกนี้บอกว่าอยากซื้อมา เอามาก็ thank you so much เลย
ว้าว
ว้าวมาถ่ายรูปกับออฟฟี่หน่อย
ปื๊ดลวกเลย
แก่แล้วอะแก เอาสีขาว ไม่ได้อยากได้นะแต่อยากได้สีขาว